High chair เนี่ย8 เหรียญ อันเนี้ยไปถือว่าเป็นหนึ่งในของที่ต้องซื้อนะ
ทำไมอะ
เมื่อคุณมาอิเกียที่เนี่ย ก็เป็นหนึ่งในของที่เขา recommend
Create your dream room for just $670.
สร้างห้องในฝันในราคา 670 เหรียญ เฮ้ย มันได้จริงเหรอ ไหนดูหน่อยดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับพบอิ่มและท็อปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับช่วยกด Subscribe ตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อคอยแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วย วันนี้เรามาอิเกียอย่างที่เห็นข้างหลังเรานะครับเราพาทุกคนเนี่ยมาอิเกียเพราะว่าวันนี้เราสองคนมาหาซื้อของเนาะ
ถูกต้อง
ก็อาจจะซื้อของเล็กๆน้อยๆเข้าไปในบ้านนะครับเพราะว่า work from home อยู่บ้านก็
อือฮึ
อยากจะเติมอะไรเข้าไปในบ้านนิดหน่อยนะเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูว่าอิเกียเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยนะ
ใช่
มันมีอะไรน่าสนใจบ้างและเหมือนที่ไทยหรือเปล่านะ ไปกันครับ
อะไร
เราเดินมาถึงชั้น3นะครับ
ใช่ปกติมันจะมีบันไดเลื่อน
ตอนนี้
แต่ว่าเขาปรับเปลี่ยนนิดนึง
อันนี้คือโซนอาหารเมื่อก่อนไม่เปิดใช่ไหม
นี่คือโซนอาหาร เมื่อก่อนเขาไม่เปิดช่วงโควิดที่หนักๆอะตอนนี้เขาก็ เริ่มเปิดให้ได้กินแล้วเฉพาะแค่ช่วงมื้อเที่ยงกับตอนเย็นค่ะ
อ๋อ อันนี้อยากได้อะไร
ซึ่ง หลายอย่างเลยอะ ไม่กล้าบอกเดี๋ยวกลายเป็นเราช็อปกระจาย เข้าไปเลยดีกว่า
จริงๆวันนี้มาหานี่
เครื่องชงกาแฟ
ที่ชงกาแฟ
French press คือดูราคาที่อื่นมันก็ค่อนข้างจะแบบแพงอะไรเงี้ย
French press
เราก็แบบ beginner ด้วยไง
เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนไหมว่าเดินยังไง
อ่ะดูแผนผังก่อน เดี๋ยวหลง
หันห่างกัน
เมื่อกี้เราเข้ามาตรงนี้ใช่ปะนี่เราอยู่ตรงนี้ ก็คือขึ้นบันไดปุ๊บขึ้นมาเนี่ย ก็จะ ขึ้นมาถึงขั้นบนก็จะเป็นโซนโชว์รูม แต่ฝั่งเมื่อกี้ที่ เรา พาไปดูตอนแรกแวบๆอะก็คือโซนกินข้าวเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเขาก็จะ ให้เราเดินตามเส้นทางแบบนี้ยุบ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 แล้วก็มี
ก็คงเหมือนที่ไทยแหละเนาะ
ใช่
เหมือนกัน
ก็คือเป็นลักษณะเหมือนพาไปโชว์รูมก่อน แล้วก็จบปิดท้ายด้วยการกินเล็กๆน้อยๆอ่ะไปกันเลยดีกว่า
เดินเล่นกันดีกว่า
โอเค
Create your dream room for just $670.
สร้างห้องในฝันในราคา 670 เหรียญ เฮ้ย มันได้จริงเหรอ ไหนดูหน่อยดิ โอเค เขาบอกว่าให้ Love Seat อันนี้ก่อน น้องอันนี้มา
อะไร
249 เหรียญนะ แล้วก็ไปที่ Armchair ตัวข้างหลังพี่ท็อปเนี่ย
นี่เหรอ เท่าไหร่
ตัวเนี้ย 79 เหรียญ
79
yes แล้วก็ไปที่ซื้อ TV storage
ตรงนั้น
unit white that's the one อันนั้นอีก149เหรียญ แล้วก็มี bookcase
อ๋อ ชั้นวางหนังสือ
bookcase มี 2ตัว
นั่นอันนั้นใช่ป่ะ
ตัวหนึ่ง49ตัวหนึ่ง29ตามนี้ฝั่งตรงนี้เลย แล้วก็มี side table สีขาว แล้วก็มี Ottoman with storage ซึ่งตรงนี้มันมี storage ประมาณ2อันอะ
อ๋อ
แล้วก็มี tray table I think this is the one
อันนี้เหรอ
yeah อันเนี้ย tray table ตัวละ19เหรียญ99แล้วก็ utility cart นู้น ตัวนู้น ตัวละ55เหรียญ2ตัว มีตรงนี้ เอาไว้วางของ แล้วก็ตรงนี้ เอาไว้วางต้นไม้ ให้เขาได้รับแสงแดด
670
660โอ้ย661ดอลลาร์ เฮ้ย ไม่แพง
อืม
ขายฝันไปดีกว่า
ไปดีกว่า
ตื่นแล้วเดินต่อ
คอนโดที่นี่ก็ราคาเช่าประมาณแบบ เซซะประมาณ1,500
1,200 1,500อ่ะ
อ่า ดอลลาร์ต่อเดือน
ก็ start from studio นะ
อืม
studio คือไปถึงเปิดโล่งไม่มีอะไรเลย
ห้องแบบโล่งเลย 1,500 เหรียญ
ใช่ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ว่าเขาจะแบบ ให้พวกสาธารณูปโภคอะไรยังไงบ้างนะคะ
อืม
นี่น่ารักอ่ะ อุ้ย 8เหรียญเองอะ
อืม
high chair
ไหนเท่าไหร่
high chair เนี่ย8เหรียญ อันเนี้ยไปถือว่าเป็นหนึ่งในของที่ต้องซื้อนะ เมื่อคุณมาอิเกียที่เนี่ย
ทำไมอะ
ก็เป็นหนึ่งในของที่เขา recommend
ไอ้เก้าอี้เนี่ยเหรอ
ว่า high chair สำหรับเด็กซึ่งราคามันก็ไม่แพง เนี่ยชอบ detail ตรงนี้ชอบไฟ
การที่ติดผนังเนี้ยมันข้อดีคือมันจะทำให้เราทำกับข้าวไม่เปื้อนกับผนังไง
ทำความสะอาด ทำความสะอาดง่าย
ทำความสะอาดง่ายคือแค่คลีนแค่นี้ก็จบละ
ซึ่งสำหรับแบบครัวไทยที่โหดๆนะ
อืม
คิดว่าโอเคเลย เนี่ยพี่ท็อปเนี่ยเก้าอี้ตัวเนี้ย เขาบอกว่าตัวเนี้ยเหมือนเป็นตัวที่เขาแนะนำให้ซื้อเหมือนกันนะ
สีเขียวเนี่ยเหรอ
เนื่องจากว่ามันราคามันแบบไม่ได้แพงมาก แล้วก็ดีไซน์มันอะ อยู่ใน price point ประมาณ300เหรียญ
อ
ซึ่งมันก็แบบ
ืม
ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่พอจะรับไหว มีความตู้กับข้าวเนี่ย
สีนี้สวยนะ
ใช่
สีมิ้นท์
ออกจะ turquoise turquoise
89 เหรียญ เรามาถึงแผนกครัว
จ้ะ
ดูเตาก่อน ที่อเมริกาส่วนใหญ่เป็นเตาไฟฟ้าเนาะ แต่ว่าที่เราเคยคุยกับคนที่เขาจะใช้เตาไฟฟ้าบอกว่า
ใช่
มันร้อนช้าไม่เหมือนเตาแก๊ส
ความ
แต่คือฝรั่งเขาไม่ได้ทำอะไรเยอะไง ก็คือแบบแค่แพนเค้กใช่ไหมล่ะอุ่นแพนเค้กสปาเกตตี้ใช่ป่ะ
ใช่ เขาก็จะแค่อุ่นอะไรที่เหมือนแบบว่าไม่ได้ใช้ความร้อนสูงไม่ได้ใช้ high heat ขนาดนั้น
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแก๊สก็มาฝั่งนี้เลย
อ่ะ
เนี่ยคือ
ก็จะดูสภาพมันจะดูทนไม้ทนมือกว่าหน่อย
เป็นเตา ใส่แก๊สเลยดีกว่า
เออ
ตัวนี้ก็ประมาณ 900 เหรียญ
อือฮึส่วนอันนี้ก็ลงมาหน่อย
27,000 โดยที่อเมริกาคือเวลาเตาแก๊สเขาจะมีเตาอบข้างล่างด้วย
ประมาณ500 ก็จะเป็นมัดก้อนไปเพราะว่าที่นี่เขาจะ
อืม
baking เขาจะเยอะ
เฮ้ยเตียงนั้นโอเคนะ
ฮะ
มันมีเก็บของข้างล่างได้ไง
อ๋อ มองไกลๆตอนแรกเลยว่าไอเนี่ย
นอนมันนอน
จานดิสโก้อะจานดิสโก้
บางทีนอนมันดีขึ้นดีแล้วมันเด้งขึ้นมาดีดเราทำไงอะ
เราก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันเราก็เลยไม่ค่อยชอบอะไรโซนนี้ ไปต่อดีกว่า
แผนกนี้ยังไงก็ต้องมาช่วงนี้
สถาน
work from home work space เก้าอี้ทำงานนี่สำหรับ
ต้อง เก้าอี้
work from home นี่ต้องดูให้ดีๆเลยนะ
ใช่ นั่งนานๆปวดหลังอีก
อ๋อนี่ไงตัวที่เราซื้อไปที่บ้านที่เรามา work from home แต่แรกๆตัวนี้
เท่าไหร่นะขอหมุนสิ
นั่งสบายอยู่นะ
69 เหรียญ
เออ ตัวนี้ก็โอเค
โอ้
จริงๆในวัยเด็กอะชอบแบบนี้
อยากมีที่ปีน
ปีนขึ้นไปแล้วก็ไปนอนข้างบน
เสม
เตียง2ชั้นอะ
แต่ใช่ชอบเหมือนกัน
ค่าแต่งห้องเด็กอยู่ที่400เหรียญได้นะ ประมาณ 12,000
ประมาณนั้น
โอเคเราก็เดินครบในชั้น3แล้วนะที่นี่มี3ชั้นชั้น3ก็คือแผนกห้องนอนโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ห้องนั่งเล่น
ห้องเล่นอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็จบที่
แผนกเด็ก
แผนกเด็กแต่เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะลงไปชั้น2ไปดูอีกโซนหนึ่งเป็นพวกจานชามแล้วก็พวก
เออ มันยังไม่หมดยังไม่หมด
ของใช้ภายในบ้านแบบพวกโคมไฟอะไรอย่างนี้
ไปกันค่ะ
ไป โอเคเราเดินมาถึงชั้น2กันแล้วจากชั้น3อันนี้กล่องพลาสติกใช่ไหม
ชุดแบบ Tupperware 16 ชิ้น5เหรียญ99
150 บาท
ประมาณนั้นนะคะ แต่มันก็มีแบบหลายอันเนี่ยใส่
เป็นพลาสติกใช่ป่ะ
เป็นพลาสติกค่ะ นี่พี่ท็อปของนี้พี่ท็อปไม่น่าพลาดนะ
อะไร
เครื่องจัดการอะโวคาโดของเธอ
อ๋อ
คือจัดการเม็ดเอาเม็ดออกใช่ป่ะ
อืม
พอเม็ดออกเสร็จไอ้
นี่ไง
เจ้าตรงเนี้ยก็สามารถที่จะตัดชิ้นอะโวคาโดให้เราเลย
กรีดก่อนแล้วก็เอาเม็ดออกอย่างนี้กดลงไป
ใช่ เครื่องนี้พี่ท็อปถ้าพี่ท็อปกินผักสลัดพี่ท็อปน่าจะชอบ อันนี้เครื่องปั่นสลัดเครื่องสะเด็ดน้ำมันอะ เวลาแบบอยู่ล้างผักใช่ปะ แล้วก็เอาผักใส่ตะแกรงแล้วก็
อ๋อ
หมุน
หมุนหมุนหมุนเหมือนแบบเป็นเครื่องซักผ้างั้นเลยนะ
yes
อิ่มได้แรกแล้วครับ คือ
ก็ไม่คิดว่าจะซื้อแต่ว่าโอ
อันนี้ที่ตัก้เส้นพาสต้า
แต่ว่ามันเล็กไปไหมอะมันมีอันใหญ่กว่านี้ไหม
ไม่แน่ใจ
ถ้ามีอันใหญ่ก็จะดีมาก
สิ่งที่เราตามหา
โอ้นี่ไง
นี่คือเรามาซื้ออันนี้ใช่ไหม
ใช่เครื่องทำเฟรนช์ฟรายค่ะ
ที่ทำกาแฟ
มันมีอย่างเงี้ยค่อนข้างจะใหญ่นะ
เอออันนี้มา
กินได้สองคน
9 เหรียญ
8 8 เหรียญ99 9 เหรียญ
270ก็โอเคอยู่นะ
มันก็มีฟิลเตอร์อันหนึ่งอะ
เออแต่เราต้องซื้อฟิลเตอร์ใหม่ปะ
พอกระเทินเนี่ยเดี๋ยวดูข้างๆนี่หน่อย
เอ้ยเราเปาหา
ได้แล้ว
เฮ้ยสีเขียวมิ้นท์ก็สวยนะ
โอ้อยากได้เหมือนกันเอาไปสองอันได้ไหม
เนี่ยอันนี้ อันใหม่ด้วยนะ
อันนี้แบบใหม่
เนี่ยนิว
เพราะปกติอิ่มจำได้ว่าอิ่มมาซื้ออันใหญ่มากอันเนี้ย
นี่อันใหม่
เอานี้ดีกว่าเอานี้อันนึงได้ปะ
เผื่อดิเผื่อ
เผื่อเหลือเผื่อขาด
กิน เผื่อกินไม่เยอะ
เผื่ออยากกินคนเดียว
เออนี่ไงหาแก้วกาแฟเล็กๆนะ
น่ารักอ่ะ
ถ้าแอบแพงนิดนึงนะในความคิดอย่างแก้ว เล็กๆแค่นี้แค่4
I think so
เหรียญเอง4 เหรียญน่ะ
3-4 เหรียญน่ะแก้วกาแฟอะ
120 อืม
จริงๆคือยูสามารถหาที่ถูกได้มากกว่านี้ ในความรู้สึกอิ่มนะ เราหาถูกได้กว่านี้
อืม อิ่มสีนี้มาอีกแล้วอ่ะ
เห็นไหม
เนี่ย
มันโทนนี้หมดเลย
เขียว เนี่ยฝากระปุกแล้วก็ สีเขียวหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
มิ้นหมดเลย
กล่องข้าว
อืม อันนี้มาแผนกแก้วไวน์จริงอเมริกาเขาดื่มไวน์กันเพราะว่าไวน์ไม่แพงเลย
เออ
ขวดหนึ่งแบบหาได้แบบประมาณ5 เหรียญอะประมาณ 150 บาท
ใช่ ใช่
แล้วก็
อันนี้ออกแนวเป็น
แบบ150 บาทที่แบบรสชาติโอเคด้วย
ถูก
ตอนนี้เราก็อยู่โกดังที่เขาเก็บของแล้วนี่คือจะเป็นมุมมหาชนที่เวลาใครไปอิเกียจะต้องถ่ายรูป
มาละ มุมมหา ว่าแบบฉันมาที่นี่นะ
นะ
ฉันจะแต่งบ้านนะตางๆเราก็มาแบบ
เออ่
มาหาของจากข้างบนที่บอกว่าเอ้ยรหัสนี้หาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เมื่อกี้อิ่มก็ได้ไปแชร์2-3รูปมาแล้วนะ
เห็นไหมมันมุมมหาชนอะมันก็พลาดไม่ได้อ่ะ
นี่ไง ถ่ายแล้วมั้งดิ
ถ่ายเองค่ะเซลฟี่ค่ะ
มุมมหาชนใครมาอิเกียต้องถ่ายแนวนี้โกดังสินค้านะ
ถูก ถูก
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวครับแล้ว
เออ
ได้เวลาต้องกลับบ้านแล้วเพราะว่าอิเกียที่นี่ปิด
ค่อนข้างจะเร็วมา3
3 ทุ่ม
ทุ่มใช่
2-3 ทุ่มนะที่อเมริกาและอิเกีย
ใช่ รีบคิดตังค์เถอะเดี๋ยวมันจะแบบ ล่อตาล่อใจเราจะเสียตังค์เยอะกว่านี้
โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับเราก็พามาเที่ยวอิเกียที่อเมริกาให้ทุกคนได้รู้จักกันผมคิดว่ามันก็คงจะเหมือนที่ไทยแหละนะ
อืม
บรรยากาศต่างๆอะไรอย่างงี้ก็
อืม
แค่ว่าจะพามาให้ดูเฉยๆว่ามันเหมือนและต่างกันที่บ้านเราหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วคลิปต่อไปจะพาไปทำอะไรดูอะไรคอยติดตามวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย